เรื่องนี้สายเที่ยวเตรียมตัวกันให้พร้อมนะครับวันพรุ่งนี้เราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 จะเปิดให้ลงทะเบียนแล้วสำหรับคนที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการที่ผ่านๆมาเลยเฟส 1 ถึงเฟส 4 สามารถกดลงทะเบียนได้นะครับแล้วก็จะไปเที่ยวได้จริงวันที่ 7 มีนาคมนี้ครับ ตามที่รัฐบาลได้ดำเนินโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 และเปิดให้ผู้ประกอบการรายใหม่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการระหว่างวันที่ 8 ถึง 15 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามาแล้วนะครับวันพรุ่งนี้ครับ 27 กุมภาพันธ์ ระบบของโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 จะเปิดให้เราสามารถลงทะเบียนได้สำหรับคนที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันมาก่อนเลยเฟส 1 ถึงเฟส 4 ไม่เคยใช้เลยพรุ่งนี้ถ้าเกิดท่านอยากไปให้ลงทะเบียนนะครับแล้วจะสามารถไปเที่ยวได้จริงวันที่ 7 มีนาคมนี้ส่วนคนที่เคยเข้าร่วมโครงการเราเที่ยวด้วยกันมาแล้วในช่วงเฟส 1 ถึงเฟส 4 แล้วอยากจะใช้สิทธิ์ตรงนี้อีกท่านจะสามารถจองได้ลงทะเบียนได้ยืนยันสิทธิ์ได้วันที่ 7 มีนาคมเลยก็คือโครงการเฟส 5 ครั้งนี้จะเปิดโอกาสให้กับคนที่ยังไม่เคยเข้าร่วมได้มีสิทธิ์ไปใช้ไปเที่ยวกันก่อนนั่นเองนะครับโดยโครงการนี้ครับระบบจะเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึง 3 ทุ่มนะครับมีจำนวนสิทธิ์ทั้งหมด 560,000 สิทธิ์ผู้ร่วมโครงการแต่ละคนจะได้รับสิทธิ์สูงสุด 5 สิทธิ์ต่อคนโดยไม่นับรวมสิทธิ์ที่ใช้ในเฟสก่อนหน้า รัฐบาลจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายโรงแรมที่พัก 40% สูงสุด 3,000 บาทต่อห้อง และสนับสนุน e-voucher 600 บาทต่อห้องต่อคืนโดยครั้งนี้ไม่มีการสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบินแล้วนะครับ